นิเวศสามค่ะ
ครับตบมือต้อนรับนะครับทีมฟูฟ้านะครับสีแดงฟูฟ้าด้วยนะครับ
อ่า โอ้ เอ๊ะเขาเขาจะมาทำอะไรสีแดงฟูฟ้าเนี่ย
อ่า
อ่าน่าจะเป็นลีลาศนะดูจากการควงกันมานะคะ
ลีลาศนะครับ นะฮะควงกันมาเป็นคู่ๆอย่างนี้นะฮะ
โอ้ พี่หานเราตรงนี้เลยไหมอ่ะตรงนี้ฟลอร์นี้เลยไหมเราจะเหยียบเท้ากันไหม
นะฮะครับ เดี๋ยวเหยียบเท้ากันตาย
อ่าอ้าวขอเชิญรับชมค่ะทีมสีแดงฟู่ฟ้าค่ะ
ริมฝั่งน้ำพรำพามาครวเคยชื่นชมมาขึ้นบินไปจิตใจชื่นชู แสงเดือนส่องยิ่งมองแล้วจิตเพลอเธอยังอยู่ เคล้าคลอครูชื่นชูรู้สึกเหมือนเตือนใจจำ เธอกับฉัน ก่อนนั้นเคยชื่นชม ริมฝั่งน้ำสุขล้นฉันจำได้อะไรจะเทียบเท่า เคยเรียกเธอ เสนอรักรำพัน เคยคู่กันไฟฝันถึงเพลงชื่นคำคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมก็เทียมรักสุดหวานฟ้าไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งดูดังรักที่หวังยังคงคอย เคยชื่นใจ ฝากไว้ว่าใจลอย เฝ้าแต่คอยรักนั้นเลื่อนลอยยังคอยยังใจมอง เคยเรียกเธอ เสนอรักรำพัน เคยคู่กันไฟฝันถึงเพลงชื่นคำคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมก็เทียมรักสุดหวานฟ้าไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งดูดังรักที่หวังยังคงคอย เคยชื่นใจ ฝากไว้ว่าใจลอย เฝ้าแต่คอยรักนั้นเลื่อนลอยยังคอยใจมอง Morning when I wake, I can almost hear a whisper of one in the night. When I was still young, I found him in the trees. With the best warm and tender, that string lover in the dark, cut deep in my heart. Now I'll never stay with me forever. Tell me that you never have a part. Why your sighs between the light that feels like a door. Fly together, but you never, never love inside the beauty of the song. But tomorrow's light white and gone. In the morning when I wake, I won't believe I'm dreaming. That strange lover in the dark, cut deep in my heart. In the night I hear his sighs. In the morning I always see him. That's New Zealand on the screen. The sounds blue and green, but it's you or just the wind. When I try almost kissing that string lover in the dark, cut deep in my heart. Now I'll never stay with me forever. Tell me that you never have a part. What a sign between the light that feels like a door. But together, won't you never, never love inside the beauty of a song. But tomorrow's light of mine and gone. In the morning when I wake, I won't leave I'm meeting that string lover in the dark, cut deep in my heart. Now I'll never stay with me forever. Tell me that you never have a part. Why is us between the light that feels like a door? But together, won't you never, never love inside the beauty of a song. But tomorrow's light of mine and gone. In the morning when I wake, I won't leave my dreaming. That string lover in the dark, cut deep in my heart.
โอ้โห
จบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งชุดการแข่งขัน
ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะกับทีมสีแดงฟู่ฟ้าจากประชานิเวศสามค่ะ
โอ้โห สีแดงฟู่ฟ้าจากประชานิเวศสามครับโอ้แฟนคลับนี้มากันเยอะแยะเลยนะครับ
มีแฟนคลับด้วยมีแฟนคลับด้วยโอ้โห
นี่ก็เป็นการออกกำลังกายอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เราได้
โอ้
ส่งเสริมให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับได้มีกิจกรรมในกลุ่มออกกำลังกายนะครับและวันนี้ถือว่าเป็นวันที่พวกเรานั้นได้มาร่วมกันนะในการแสดงออกและจัดการประกวดในวันนี้ครับ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะตอนนี้กรรมการเมื่อ ทีมแรกกุมขมับทีมที่สองเกาคาง
ครับ ทีมนี้เป็นไงฮะ ครับ
ทีมนี้แบบว่าโอ้
ทีมนี้เนี่ยเอา
นั่งไม่ติดอ่ะ
เอาหน้าแข้งไก่หน้าผากเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนอาจจะใช่
ครับเพราะว่ากรรมการนี่หนักใจแทนเลยนะวันนี้
นะคะ โอ้หนักใจมากๆเลยนะคะสำหรับทีมการแสดงแต่ละทีมการแข่งขันแต่ละชุดนี่สุดยอดจริงๆนะคะ
ครับ โอ้ ครับแล้วนอกจากนี้วันนี้นะครับนอกจากเราเป็นกำลังใจแล้ววันนี้ยังมีคณะผู้บริหารแห่งเทศบาลนครลพบุรีมาร่วมเป็นกำลังใจครับและแนะนำท่านรองเทศบาลครับท่านปรี
จะซ้อมใช่ป่ะ จะซ้อมป่ะ
รัศมีนาดีครับ
ค่ะ
ขอตัวท่านช่วยดีบุญมากครับ
อ่ะถ่าย ถ่ายรูปหมู่กันไหม
ท่านสายฝนเรื่องของรอดครับรักษางานกองสวัสดิการสังคมครับท่านประสานหวังโลไทยครับ ท่านขมลเพียงเวหานะครับหัวหน้าแขวงท่าทรายครับจ่าเอกรักโยธารักษ์ครับหัวหน้ากองทะเบียนราษฎร์นะครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะถือว่ามาเป็นกำลังใจนะคะให้กับทีมการแข่งขันทุกทีมเลยนะคะ
ครับวันนี้เรามีทั้งหมดกี่ทีมครับคุณเป้
โอ้มีทั้งหมดคือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่จะก่อนการคัดเลือกนี้เป็นหลายสิบทีมเลย
ครับ วันนี้เราคัด